สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Big Earth Ts นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องการแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆนะครับ เพียงกด 2 ปุ่มนี้เลยปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครต้องการแคปหน้าจอขณะดูวิดีโอ YouTube ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นี่ครับปึ๊บกดเล่นเลยนะครับ แล้วก็เลือกช็อตที่ต้องการปึ๊บเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แคปหน้าจอพี่โตสุดเท่มาได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิดโฟลเดอร์กันเลยนะครับ อยู่ในไฟล์โฟลเดอร์ Picture นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับกดปึ๊บเนี่ยครับ screenshot เนี่ยครับ ที่เรากดแคปหน้าจอสองครั้งนะครับ นี่ครับรูปก็จะมาอยู่ในนี้ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ